เย้สวัสดีค่ะ มาดู รุ้งกินน้ำค่ะเต็มเลย อันใหญ่มาก อาจจะมองไม่เห็นฝั่งนี้นะข้างบนแต่ว่า อันใหญ่มากเป็นโค้งเลย ฝนตกแบบฟ้ารั่วค่ะ ทั้งวันเลยวันนี้ เพิ่งจะหยุดตอนเย็นประมาณ6โมง นี้นะคะ แต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามันเป็นโค้งหมดเลยเนี่ย ว้าว ใหญ่มาก ใหญ่มาก OMG ค่ะ เดี๋ยวพามาดู หลังบ้านนะคะ ว้าว เนี่ย ตะวันใกล้จะตกดินพอดี แสงแดดออกมา น้ำเต็มเลย ลมก็แรงพัดต้นไม้ ต้นไม้ เหลืองหมดแล้วค่ะ แต่หญ้าตรงนี้ขึ้นสวยงามเชียว รุ้งกินน้ำ โหรุ้งกินน้ำสองอันซ้อนกัน โอ้ my god โอ้สวยมาก สวยมาก นี่ สองอันซ้อนกันเลยฝั่งนี้ค่ะ ว้าว นกก็มาบินชมด้วย โค้ง อ้าว ตรงนี้ ใกล้จะ คือมองไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ ฝั่งขวา ว้าว เดี๋ยวไปดู เมื่อกี้นี่ทำวิดีโอนะคะ คลิป EP ที่3 83 ฝนตกแบบฟ้ารั่วเลย แบบได้ยินในคลิปเลย พูดไปเกือบจะไม่ได้ยินเสียงเจ้าของ คือฝนตกแรงมากๆที่ แคลิฟอร์เนียฝั่ง คืออยู่ทางเหนือนะคะ ฝนตกวันเว้นวัน คือแบบพายุมา โอเค พามาดูตรงนี้ โอ้โห สวยมาก รุ้งกินน้ำซ้อนกัน ข้างบนก็หมดแล้วค่ะ เพราะว่าเมฆ เหลือแต่ฝั่งทางซ้าย ลมมันพัดเมฆมา น้ำเต็ม น้ำเต็ม lake ค่ะ อันนี้คือทะเลสาบ บ้านหลังนี้นะคะ ไม่มีใครอยู่เลย เป็นปีแล้วค่ะ เพราะว่ามาเช่าอยู่ตรงนี้ก็ครบปีพอดีนะคะ ไม่มีใครมาเลย มีแต่คนมาตัดหญ้าให้แบบ เขาจะต้องจ้างคนตัดหญ้าค่ะ ไม่งั้น ทางส่วนกลางเขาก็จะแบบเตือน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ